นนท์เนี่ยจะไม่อยู่ในช่องโบวี่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะโบวี่จะรับคนใหม่เข้ามานะคะ ดูว่าคนใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับโบวี่ค่ะ
นนท์ครับผมนนท์มาไหล
และวันนี้นะคะจะเป็นคลิปสุดท้าย
มา
ที่นนท์คนนี้จะมาอยู่ในคลิปของโบวี่ค่ะ
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
เปล่ากลับมากลับมา วันนี้นะคะ เราจะทำการเรียกช่าง เพราะว่าเราจะเปลี่ยนหลังคาบ้าน
เฮ้ยเป็นหลังคาบ้าน
ใช่
ไปเปลี่ยนเลยดีกว่า
หลังคาเธอนั่นแหละหลังคาบ้านเธอบนเนี้ยโอเคค่ะ
อ๋อ เออ
เดี๋ยวเราพานนท์ไปเปลี่ยนหลังคาบ้านเลยดีกว่าไป
คือยังไงจะทำยังไงวันนี้ฮะ
เราจะฉุดนนท์ค่ะ ไปที่ช่างทำผมไปหาช่างทำผม
โอเคไปเลยไป
ไปตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไป
อู้เสียงดังเดี๋ยวชาวบ้านตื่น
ไม่เป็นไรชาวบ้านจะได้รู้ว่าเรากำลังจะไปไหน
โอเคเราจะไปที่เราจะไปคือร้านอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่เป็นร้านในหมู่บ้านนะคะ เราก็จะเดินไปเนี่ยค่ะ ยานพาหนะของเราคือรองเท้านะคะ
อ่าฮะ
และตอนนี้ฟ้านะคะ สว่างไสวมากจนน้อย
สว่างบ้าเลย
จนน้อยขึ้นกล้องเลยนะตอนนี้
ดึกแล้วตอนนี้ดึกแล้ว
ใช่ใช่เนื่องจากว่าที่เรามาตอนนี้นะคะ
สี่ทุ่มแล้ว
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าช่างคนเยอะมาก หมายถึงในบ้านเขาว่าคนเยอะ <laughs> ไม่ใช่หมาย เราเล่นหมายถึงว่าลูกค้าเขาเยอะต่อคิว
แหม เออ
แล้วเราได้คิวเป็นเวลาตอนนี้นะคะสี่ทุ่มเราก็เลย
มาย้อมผมไปตอนสี่ทุ่มเสร็จ
เราก็เลยต้องมาทำตอนนี้นะคะน่าคาดว่าน่าจะเสร็จช่วงตีสี่ครึ่ง
ไม่ได้นอนกันพอดีฮะแม่เธอว่าแน่ๆไม่กลับบ้าน
โอเคเดี๋ยวเราไปทำเราพานนท์ไปทำเลยมาเปลี่ยนหลังคาแหมจับใหญ่เลยจำจำสีนี้ไว้นะ
โอเค เอ้ยไม่รู้ สักพักสีทองมาปึ้งโอ้
เดี๋ยวโบจะเตรียมกับช่างนะคะ เดี๋ยวโบจะเตรียมกับช่างว่า
ถึงแล้ว
ให้ทำสีบานเย็นให้นนท์ค่ะ
โบย้อมสีอะไร
นี่ดูสีเสื้อสีเดียวกัน
สีชมพูจะย้อมผมสีชมพูเลยเหรอ
เปล่าล้อเล่นจะให้นนท์นะคะทำเป็นสีบานเย็นค่ะ
ไหนไหนขอดู
วันนี้เราจะมาแกล้งนนท์นะคะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เราจะเตรียมกับพี่พี่กิ่งของเรานะคะว่าว่าจะย้อมหลังคานนท์เป็นสีลุง
ไม่เอา
หรือไม่ก็แบบว่าที่ห้ามจอดนะคะแดงขาวแดงขาว
ไหนไหน ไม่เอาถ้าสีนี้มันจะดูแบบทองขาวเธอคิดว่าไง
สีนี้
โอ้โห
สีนี้เลยเนี่ย
จะเป็นพังเหรอ
สีน้ำเงิน
เธอเลอะเทอะแล้วหรือเอาไปเลยเธอ
เอาเลยนี่ไงเขาเขียนไว้ว่าบอลอ่อนพิเศษประกายทองจัดนั่งเลยค่ะนั่งเลยไม่ได้ต้องนั่งกรุงเทพต้องนั่งกรุงเทพคุณนนท์จะเปลี่ยนหลังคาใช่ไหมคะ
มาตลกแน่เลยเพราะว่า
ไม่ตลกหรอก
ว่านนเคยย้อมสีแดงไปตอนนั้นอะคือแบบ
หุยน่ารักนะตอนนั้นนะเอาภาพขึ้นมาปุ้งข้างนี้
เขียวมาก
น่ารักไม่เสียวนี่นะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นของโบค่ะตอนนี้โบนั่งรอรอคิวนะคะรอนนท์เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่านนท์เนี่ยจะไม่อยู่ในช่องโบวี่แล้วนะคะอันนี้ก็จะโบวี่จะรับคนใหม่เข้ามานะคะดูว่าคนใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงกันรอติดตามใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะไล่ออกแล้วไม่อยู่แล้วรอรอนนท์ก่อน จ๊ะเอ๋ <laughs> มุงหลังคานะคะ นะจ๊ะเอ๋สิจ๊ะเอ๋อ๋อกันพวกเคมีอ๋อกันเคมีเนี่ยจบสายวิทย์คณิตมาไม่ใช่เหรอ ไหนหันมาใหม่ดิ น่ารักจังเลยนี่นะคะ นั่นอยู่ไหนหาไม่เจอนี่น่ารักเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จดีกว่าเนี่ยแต่สีเริ่มออกแล้วนะดูดิ
โบวี่ได้ไปทำผมนั้นแล้ว
ไม่
ของโบทำอะไรนะ
ขอทำบ้าง
ของโบของโบเรียกว่าทำอะไรนะ
สปาผมค่ะดูแลผม
อ๋อ
ให้ผมสวย
คือหน้านนแบบโคตรไม่เข้ากับสี
อยากบอกทุกคนว่าถ้ารักผมก็ต้องดูแลผม
เป็นอะไรที่ไม่เคยลอง เคยลองแต่สีแดงอะไร อันนั้นคือแบบย้อม นี่คือแสบมากๆครับ
ใช่แต่สีสวยนนท์ไม่เคยทำสีไง
ต้องมา
มันเป็นเรื่องปกติของคนย้อมผมนะคะ
มันไม่เข้ากับสีหน้านนท์นะเด็
เริ่มแบบ เริ่มเริ่มแล้ว ตอนนี้กำลังกัดให้มันออกขาวหน่อย
<laughs>
กัดนี้ไม่ไหวแล้ว
เที่ยงคืนสิบสามนาทีครับ อืม ตอนนี้ก็สระแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว อืม เปิดหน้าแล้วจ้าตอนนี้ เป็นไง
ไม่ชิน ไม่ชินกับหน้าตัวเองอ่ะ
เอ้ย เหลือข้างๆไว้นี่ไง รอกันรอกัน
ก็โอเคนะ
เฮ้ย เท่อยู่นะ ใช้ได้เนี่ย ไปไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยให้หน่อยหิวแล้ว <laughs> รอนาน ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หน่อย เฮ้ยดูดี ดูหน้าสว่างเลยอะ
โอ้โอยใหญ่เลย
ดูหน้าขาวเลยอะ
สีสวยค่ะสีออกมาสวย
ใช่สีออกมาสวยมาก เฮ้ย
เป็นยังไงครับทุกคน
ใครอ่ะ
นอนไง
ใครอ่ะ
นอนไง
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ฮะ ก็เช้าแล้วเมื่อคืนแบตหมดเว้ย แล้วคือต้องบอกก่อนว่านนไปย้อมมาคือแสบมากๆ เออเขาก็ลงยาให้นะครับ เป็นยาไม่รู้เหมือนกันที่มันจะพอหัวแสบปุ๊บเขาลงยาปุ๊บแล้วมันหายแสบเลยเว้ย ถือว่าโอเคนะ เป็นแบบเอ่อบ้านๆครับผมในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่เพิ่มไล่สีรอบนึงก็อีก สามร้อย บาททั้งหมดครับทั้งมวลครับหัวผมนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย บาทถูกนะฮะ ถือว่าถูกกว่าในห้างนะครับ ถือว่าโอเคชอบมากนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปรับโบนะครับ แล้วเรามาดูปฏิกิริยาโบ แต่โบก็บอกว่าสวยโบชอบนะ แต่โบยังไม่เห็นตอนที่มันแบบออกแดดหรือว่าตอนวันแบบนี้เดี๋ยวเอาไปให้โบดูอีกทีนึงคือไม่ชินหน้าเลยหน้ากูไม่ได้เกาหลีขนาดนั้นเข้าใจปะ โอเคเดี๋ยวดูกลางแดดครับว่าสีผมกลางแดดมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคครับผมทุกคนนี่คือกลางแดดนะฮะเรามาดูกันว่าสีมันเป็นยังไง จริงๆอ่ะที่ผมดูนะครับที่สั่งมามันเป็นสีเทาสีบลอนด์ขาวบลอนด์ขาวแต่ทีนี้ปุ๊บเหมือนเขาไล่ใส่สีเขียวมาให้มันเลยเป็นอมเขียวหน่อยๆนะฮะผมไม่รู้ว่าสระออกไปเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นสีสีที่เราชอบนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าสระออกไปเนี่ยมันจะเป็นสีทองทองเหลืองหรือเปล่าอันนั้นผมไม่โอเคแต่นี่คือโอเคมากนะฮะเรามารอดูกันครับว่าสีผมจะเป็นยังไงในต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโบวี่กันครับว่าเห็นผมกลางแดดแล้วเขาจะเฮ้ยมันเป็นยังไงเขาจะเป็นยังไงรอดูนะฮะโอเคไปรับโบวี่กันครับ เป็นไงสีผมนนท์
ใคร ฮะ
เป็นไงนี่ตอนนี้ไปรับโบวี่มาเรียบร้อยแล้วฮะอ่ะสีผมนนท์เป็นไงมั่ง
ใคร ใครนนท์
นี่ไง
อยู่กับโบวี่ค่ะ
นี่ยังไงนนท์อ่ะจำไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
เป็นไงสีสวยไหมนี่คือนี่คือกลางแดด
โอ้ยไม่ใช่นนท์ ทุกคนคอมเมนต์เลยนี่ไม่ใช่นนท์แล้วอะ
โคตรเสี่ยวเลย
โบวี่ได้แบบดูโอใหม่
โคตรเสี่ยวเลย
ไม่ใช่นนท์น่ะดูดิไม่ใช่นนท์
อ่ะ อ่ะไอ้นนท์เอง
ใครออกไปออกไปออกไปจากคลิปเขาออกไป
ไปก็ได้ไปละ
ไหนดูดิไหนหันมาดูผมดิ
นี่ไง
ขอดูหน่อยอยู่เฉยดิโห เฮ้ยอืมทำดีๆดิเนี่ย
เป็นไง
โอ้โห
เดี๋ยวหมุนให้รอบให้ดูเดี๋ยวหมุนให้ดู
หล่ออ่ะ หล่ออ่ะ
ไปถึงนนท์เหรอ
เปล่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะนะ <laughs> หล่อเล่นเฮ้ยดูดีอ่ะแต่ว่าไม่ดูไม่ดูดีกว่าหันไปดูเออไม่ใช่
เกาหลีอะ ไม่ชินเลยไม่ชินจริงๆนะ
เฮ้ยดีทุกคนคะถ้าคิดว่านนท์ทำผมทรงนี้สีนี้นะคะแล้วก็แบบนี้นะคะดูดีไหนยิ้มยิ้มแบบหล่อๆดิ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยดูดีมากอ่ะ
ออกเขียวๆแล้ว
เออใช่มันออกขาวเขียว
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเดียถ้าเกิดมีคนอยากทำตามอ่ะ
สีผสมอาหาร
โอเคจบไปคลิป
ล้อเล่น กลับมาก่อน
ทำคลิปใหม่นะฮะคลิปแตงโมนะครับเราจะมาระเบิดกัน
ไหน เนี่ยเหรอระเบิดระเบิดเยติอะเหรอเนี่ยขวดสีส้ม
แข่งกันระเบิด ไม่ใช่มาระเบิดแตงโมรอดูครับกดกดตรงตัวไอ
โอ้นั่นบักแตงโม โอ้นั่นบักสมโอ
มาปิดคลิป
โอ้นั่นบักมะนาวนี่วะไม่ใช่อะใครนะคะที่ชอบทรงผมของโบเอาไม่ใช่
ของนนท์นี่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 
สำหรับใครนะคะที่ชอบทรงผมของนนท์นะคะก็นี่เลยลองไปทำกันดูบอกเขานะคะว่าเปลี่ยนหลังคาค่ะบอกช่างว่า
เกาหลี ไม่เข้าใจ เป็นราคา
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเปลี่ยนหลังคาครับเฉพาะหลังคาข้างบนนะคะเพราะว่าเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจะเป็นสีดำอยู่หันค่ะตัวบ้านจะเป็นสีดำนะคะแต่หลังหลังคาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีขาว
เออ เออ ไม่ชินเลยว่ะทุกคนมัน
ขาวเขียว ดูดีค่ะ
เสี่ยวมาก
ช่วยให้กำลังใจนนท์หน่อยค่ะเม้นเลยค่ะว่าดูดีค่ะทุกคน
ไม่ไม่ไม่หรอกโอเคอ่ะไปคลิปไป
โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ให้โบวี่ด้วยนะคะแล้วก็เราจะมา ดูวิถีชีวิตนะคะ แล้วคลิปต่อไปนี่เดี๋ยวมีแตงโมแน่นอนโอ้นะมันบักแตงโม โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe ที่สำคัญนะคะ คลิปใหม่มาเรื่อยๆเลยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยสำหรับวันนี้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้บักมะนาวโอ้บักมะนาวน้ำหอม
<laughs>